เขาสะดวกตรงนี้แหละคุณเป็น two in one ช่วยเติมเต็มริ้วรอย ช่วยรูขุมขนดูกระชับขึ้น พร้อมยังช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส แล้วก็ทำให้หน้าอิ่มฟู ที่ชัยรู้สึกเลยนะว่าตื่นมาเนี่ยเห็นชัดๆเลยอะผิวมันเรียบขึ้นอะและที่ happy ที่สุดก็คือรูขุมขนคุณ มันดูเบียดชิดกันมากขึ้นนะฮะ ถ้าจะเอาให้ชัวร์เรื่องไฮยาลูรอนเนี่ยนะครับต้องยกให้ไฮยาลูรอนจากเยอรมัน คือเวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยคุณหลักๆเลยที่มาสองอย่างเลยนะฮะก็คือเรื่องริ้วรอยแล้วก็ผิวไม่ใสทีนี้สารสองชนิดนะครับที่ได้รับการยอมรับมาเนิ่นนานนะฮะแล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลายใน Beauty Clinic หรือในคลินิกผิวหนังนะครับก็มีอยู่สองอย่างก็คือ Hyaluronic Acid แล้วก็ AHA ซึ่ง Hyaluronic Acid เนี่ยก็มาช่วยเติมเต็มผิวนะครับช่วยผิวอิ่มฟูขึ้นในขณะที่ AHA นะครับก็เป็นกรดผลไม้นะครับที่ช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทีนี้เรามาเจาะเรื่องของ Hyaluronic Acid ก่อนแล้วกันนะครับ คือเวลาที่คุณไปฉีด Filler ตามคลินิก สิ่งที่เขาฉีดเข้าไปเนี่ยนะครับจริงๆแล้วไม่ได้ชื่อว่า Filler นะคุณ ถ้าจะเอาที่ปลอดภัยที่สุดและใช้กันอย่างแพร่หลายที่สุดนะครับก็คือ Hyaluronic Acid นั่นเอง Hyaluronic Acid เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเป็นสารธรรมชาติที่มีอยู่ในผิวของเรา เป็นตัวที่ช่วยโอบอุ้มความชุ่มชื่นไว้ในผิวนะครับแล้วก็ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูอิ่มเอิบมีน้ำมีนวลแต่ทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปทุกอย่างก็จะมีความเสื่อมไปตามวัย Hyaluronic Acid ที่เราเคยสร้างได้เองตามธรรมชาติมันก็ผลิตได้น้อยลงคุณเขาก็เลยหาวิธีการเติมกลับเข้ามานะครับด้วยการสังเคราะห์ Hyaluronic Acid ขึ้นมาเพื่อนำมาเป็นส่วนผสมในสกินแคร์ Eucerin ซึ่งเป็นแบรนด์จากประเทศเยอรมันเนี่ยนะฮะเขาก็สามารถสกัดเอา Hyaluronic Acid ออกมาได้ถึงสองแบบโดยมีทั้งแบบที่เป็นสายสั้นและแบบที่เป็นสายยาวโดยไฮยาลูรอนิกที่เป็นสายสั้นเนี่ยนะครับจะสามารถซึมลึกเข้าไปเติมเต็มผิวในผิวชั้นในนะครับเพื่อสร้างความอิ่มฟูให้ผิวอิ่มกระชับจากภายในพร้อมกับช่วยลดเลือนริ้วรอยลึกได้ดีขึ้นส่วน Hyaluronic Acid ที่เป็นสายยาวคุณจะช่วยเติมเต็มริ้วรอยตื้นด้านบนของผิวหนังทำให้รูขุมขนของคุณเนี่ยดูเล็กนะครับแล้วก็ดูละเอียดขึ้น ส่วน AHA ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นปัจจัยสำคัญเลยที่มาช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว ซึ่งได้รับการยอมรับกันอย่างแพร่หลาย เพราะว่าเป็นกรดผลไม้นะครับที่ผลัดเซลล์ผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็อ่อนโยน ปกติเนี่ยผิวเราจะมีกลไกในการผลัดเซลล์ผิวตามธรรมชาติทุกๆ ยี่สิบแปด วัน ตอนเป็นเด็กเนี่ยนะครับเวลาที่เรามีแผล ผิวเราก็จะหายเร็วนะครับ รอยดำก็จะหายเร็ว เพราะว่าผิวเรามีการผลัดทุก ยี่สิบแปด วัน แต่ทีนี้แตะ สามสิบ ปุ๊บ แปดสิบสอง วันเขายังไม่ผลัดเลยค่ะคุณ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเป็นรอยดำนะครับ มีรอยสิวก็จะหายช้า หรือว่าทำให้หน้าเราไม่ใส เวลาที่มี dead cell สะสมอยู่บนผิวเรานานๆนะครับ เวลาที่คุณทาสกินแคร์ สกินแคร์ก็จะซึมลงไปทำงานยาก ประสิทธิภาพของสกินแคร์ที่คุณใช้เนี่ยก็จะไม่ได้ผลเต็มที่ AHA นี่แหละก็เลยเป็นตัวสำคัญที่เข้ามามีบทบาทในสกินแคร์ สิ่งที่ชัยกำลังพูดถึงก็คือขวดนี้นั่นเองเป็น Product ใหม่ล่าสุดจาก Eucerin นะครับ ชื่อว่า Hyaluron Filler Overnight Treatment นะฮะ ก็แปลว่าให้ใช้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น ได้มานี่คือ อุ๊ย อะไร ทำไมมี สอง tube อยู่ในหลอดเดียว ที่เขาแยกออกมาเป็น สอง part นะครับ part ที่เป็นสีขาวนี้ก็คือ AHA Complex นั่นเอง ส่วน part ที่เป็นสีเงินนะครับ ก็คือ Hyaluronic Acid คุณเห็นว่าเขาแยกกันอยู่เนี่ยนะฮะ ไม่ต้องกังวลฮะเขาไม่ได้ไม่ชอบกันนะฮะเขารักกันดีฮะ แต่ที่เขาแยกกันอยู่เนี่ยเพื่อคงความสดใหม่ของทั้งสองส่วนเนี่ยเอาไว้ เวลาคุณบีบออกมาเนี่ยคุณเห็นไหมเจ๋งมากเขาก็จะออกมาในปริมาณที่เท่าๆกันนะครับ ก่อนที่จะทาไปที่หน้านะครับ ให้คุณลูบนะครับ แล้วก็ mix เขานิดนึงให้เข้ากัน ทุกอย่างก็จะ fresh นะฮะทุกครั้งที่คุณบีบออกมา ให้ใช้หลังจากที่ทำความสะอาดผิวเสร็จแล้ว ถ้ามีน้ำตบให้ใช้น้ำตบก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้ใช้ขวดนี้เนี่ยเป็นเซรั่มไปเลย เพราะมีความเข้มข้นนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการช่วยเติมเต็มความชุ่มชื่นให้ผิว กระตุ้นกระบวนการสร้าง Hyaluronic Acid ตามธรรมชาติ เพิ่มขึ้นกว่าเดิมถึง สองร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณ กระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวให้ไปตาม cycle ทุกๆ ยี่สิบแปด วันนั่นเอง สัมผัสแรกที่โดนผิวเนี่ยแอบรู้สึกว่ามีความยิบยิบนิดนึง เป็นเรื่องปกตินะฮะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยสกินแคร์ที่มีส่วนผสมของ AHA เนี่ยเราจะรู้สึกยิบ เป็นการยิบที่ไม่ได้ทำให้หน้าแสบแดงนะครับ ไม่ต้องตกใจแค่เรารู้สึกนะครับว่าบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นบนหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ กลิ่นเนี่ยก็เป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่น Eucerin Eucerin คุณเป็นกลิ่นที่มีความเอกลักษณ์มากนะครับ คือหลับตาเนี่ยจะรู้เลยว่าเป็นกลิ่นของยูเซรินนะครับ ก็เป็นกลิ่นแบบสะอาดนะครับ เป็นกลิ่นแบบเวชสำอางนะฮะที่ดูมีความปลอดภัยแล้วก็อ่อนโยนมากๆ เนื้อนะครับก็ซึมเร็ว แม้จะมี สอง เนื้อมี สอง part อยู่ในขวดเดียวนะครับ แต่ไม่ได้เพิ่มความหนักให้กับเนื้อของสกินแคร์เลย หลักๆ ขวดนี้จริงๆ ใช้ได้ทุกผิว ทุกวัย ทุกเพศ ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้ สภาพผิวแบบไหนใช้ได้หมด แต่น่าจะเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีวัย สามสิบ ขึ้นไป ที่กำลังกังวลในเรื่องของริ้วรอย รูขุมขนกว้าง แล้วก็กังวลเรื่องความกระจ่างใสของผิวสำหรับขวดนี้นะครับ Eucerin Hyaluron Filler Overnight Treatment ขนาด สามสิบมิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท หาซื้อได้ที่Watsons Boots แล้วก็เว็บไซต์ของ Eucerin ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูเซอริน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เชื่อชัย